พระมหากัสสปะเห็นตัวนายช่างผู้สร้างเรือนนี่แหละตัวนี้แหละนะฮะ เห็นกับคิดเนี่ยมันอยู่ติดกันเนี่ยผมเคยพูดเรื่องนี้บ่อยมาก นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผม ถามหรือผมชี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะใช้คำตอบที่เป็นแบบตรรกะได้เลยนะ เพราะฉะนั้น คำถามก็แค่ให้เห็นสภาวะอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเรา นะซึ่งไม่ใช่คำตอบนะ เพราะคำถามมันอยู่ในคำตอบอยู่แล้วนะนี่แหละ เซนจึงใช้คำถามเป็นปริศนาธรรม โดยไม่ต้องการคำตอบที่เป็นตรรกะนะนี่แหละ คือเซน นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ จะ